สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเตรียมกดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3เริ่มเดือนพฤษภาคมเราเที่ยวด้วยกันก็ด้วยวันที่ 20 เมษายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวหลังหารือถึงมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดการเปิดประเทศโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตยังเป็นไปตามกำหนดเดิมคือวันที่ 1 กรกฎาคม 64 ซึ่งความต้องการนักท่องเที่ยวยังมีความต้องการมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเพราะยังอยู่ในเป้าหมายโดยการระบาดโควิดรอบนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในประเทศไทยซึ่งจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นจะค่อยๆลดลงไปล่าสุดมาตรการกระตุ้นการลงทุนจะออกมาเป็นแพ็กเกจประมาณเดือนพฤษภาคมและจะเริ่มมาตรการได้ในเดือนมิถุนายนอาทิคนละครึ่งเฟส 3เราเที่ยวด้วยกันโดยจะเป็นมาตรการเดิมเป็นส่วนใหญ่ซึ่งให้กดยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ได้รวมถึงมีพรก.กู้เงินสินเชื่อฟื้นฟูและพักทรัพย์พักหนี้วงเงิน 3.5 แสนล้านบาทรวมทั้งยังมีมาตรการใหม่เพื่อสนับสนุนให้คนมีเงินออมที่มีอยู่ 6-7 แสนล้านบาทให้ออกมาใช้จ่ายอยู่ระหว่างกระทรวงการคลังคิดมาตรการที่ออกมาไม่ต้องแข่งให้คนที่เคยได้รับสิทธิมาตรการของรัฐบาลอยู่แล้วกดรับสิทธิ์ยืนยันคนมีเงินก็จะได้ใช้เงินให้เต็มที่ด้วยจะได้ไม่ต้องไปแย่งโครงการคนละครึ่งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ